สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ปากซอยนิมมานซอยห้านะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวนะครับเดินเที่ยว นิมมานซอยห้าครับผม ตอนนี้อันนี้เป็นปากซอยนะครับซอยห้า นี่ครับเป็นบรรยากาศของซอยนิมมานซอยห้าถนนที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับต้องมาเดินครับเส้นนี้ครับมีร้านอาหารร้านของที่ระลึกเยอะแยะครับ แล้วก็ปากซอยห้าเริ่มกับตรงนี้เลยนะครับเป็นร้าน คล้ายๆเป็น community mall เล็กๆนะครับ ชื่อว่าเดอมาเช่นะครับก็จะมีร้านกาแฟร้านอของที่ระลึกนะครับผม ร้านอาหารครับ หลายๆร้านอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าหันหน้าเข้าปากซอยก็จะเดคอมาเช่นี่ก็จะอยู่ขวามือครับ นี่ครับอย่างตรงนี้เป็นร้าน ชีสเค้กครับผม เป็นร้านกาแฟร้านชีสเค้กนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปใน เดอมาเช่กันสักนิดหนึ่งนะครับดูว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปในซอยครับ นี่ครับเป็นร้านชีสเค้กครับ ร้านกาแฟนะครับในเดอมาเช่อันนี้ก็จะเป็นขวัญช็อปนะครับเป็นร้านขายเสื้อผ้าครับ ตรงนู้นเป็นร้านขายอาหาร ฮ่องกงนะครับผมร้านนั้น ชื่อฮ่องกงลัคกี้ครับ อันนี้เราอยู่ที่นิมมานซอยห้านะครับผมเป็น อเวนิวเล็กๆใน ตรงปากซอยครับ แล้วก็อันนี้เป็น ร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะครับผม เป็นเก้าอี้นะครับ นี่ครับ สวยงามทีเดียวครับแล้วนี่เป็นนี่ครับฮ่องกงลัคกี้คาเฟ่ครับ ก็มีเก้าอี้ให้นั่งพักในนี้ด้วยครับ ตรงนี้เรียกว่าเดอมาเช่นะครับแล้วก็ ด้านนั้นเป็น เอ่อ Korea Snow นะครับผมเชอร์เบต เป็นน้ำแข็งเกล็ดหิมะนะครับผมเป็น เกาหลีครับ หน้าตาน่าทานทีเดียว นี่ครับ ร้านอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใน เดอมาเช่นะครับผม เราไปต่อกันในซอยห้าครับ นะครับ อันนี้เป็นบ้านเสลาครับผม เป็นเกสต์เฮาส์ครับ น่ารักทีเดียว ครับเป็นเกรสเฮาส์ครับ ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่า ประตูสวยนะครับ ตรงข้ามกับเกรสเฮาส์ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้เป็นร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านนะครับเป็น Coffee Villa ครับ เป็นสาขาในนิมมานซอยห้านะครับร้านนี้ ที่สาขาชิลปาร์คนะครับผมนั่งบ่อยครับร้านนี้แต่สาขานี้ยังไม่เคยนั่งครับ ร้านกาแฟครับ Coffee Villa ตรงข้าม Coffee Villa ก็จะเป็นร้านเสื้อผ้านะครับ ร้านขายกระเป๋าเสื้อผ้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายของเก่าแบบ เรโทรหน่อยๆนะครับชื่อร้านติดตาติดใจครับชื่อร้านดีทีเดียวครับ แล้วก็ตรงข้ามเป็น ร้านทำผมนะครับติดกับร้านทำผมเป็นพิซซ่านะครับผม อ๋อนี่ผมเพิ่งเจอ ร้านพิซซ่าเกาะลันตา นี่ครับเกาะลันตาพิซซ่าครับ พิซซ่าร้านดังอีกหนึ่งร้านนะครับผม ผมจำไม่ได้ผมเคยอ่านเจ้าแรก น่าจะอยู่ที่ ทางใต้นะครับผมไม่รู้อยู่อยู่ จังหวัดไหน นี่ครับพิซซ่าเกาะลันตาครับที่นิมมานซอยห้าครับผม แล้วก็ติดติดกับพิซซ่าเกาะลันตานั่นเป็นร้านขายกระเป๋านะครับ The Bag Shop ครับเป็น Factory Outlet ครับ แล้วก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับชื่อ Silk Road ครับผม ติดกันเป็นสปาครับ ซอยห้านะครับผม ก็ประมาณ กลางๆซอยนะครับเลยร้านอาหารญี่ปุ่น Silk Road มาก็จะเป็นนี่ครับบรรทมสถานครับเป็นเกสต์เฮาส์อีกเหมือนกัน อยู่ในนิมมานซอยห้าครับ ตอนนี้ในซอยห้านี่เรามีเกสต์เฮาส์อยู่สองละเออสองที่แล้วนะครับผม อันนี้ก็น่าพักเหมือนกันครับ นี่ครับเป็นบรรทมสถานครับ โอ้ผมชอบประตูประตูสวยครับ นี่ครับเป็นประตูของเกสต์เฮาส์ชื่อบรรทมสถานครับแล้วตรงข้ามอันนี้แนะนำเลยครับเป็นร้านอาหารจีนดังมาก ในเชียงใหม่นะครับชื่อร้านแยงซีเกียงครับ เมนู เป็ดย่างนะครับติ่มซำ ร้านนี้ดังครับ เปิดสองเวลานะครับผม มื้อเที่ยงนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองครึ่งแล้วก็มื้อเย็นตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มครับ หกโมงเย็นนะครับผมนี่ครับแยงซีเกียงอยู่ในซอยห้านะครับผม นิมมานซอยห้าครับร้านนี้ร้านอาหารจีนอร่อยครับติ่มซำอร่อย ครับเราเดินเลย ร้านแยงซีเกียงเข้ามาในซอยห้าอีกนะครับผม ครับแล้วก็เราก็เดินเลยร้านอาหารจีนแยงซีเกียงมาจนถึงแยกตรงนี้ครับอยู่ยังอยู่ในซอยห้านะครับตรงนี้เรียกว่าแยก ก็อดซิลล่านะครับผม ตรงแยกนี้ มีร้านอาหารญี่ปุ่นอยู่สองร้านครับตรงนั้นเป็นชื่อร้านเทนกุกุนะครับผม อยู่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานี่ครับที่แยกก็อดซิลล่านะครับ ก็จะมีนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นอีกหนึ่งร้านนะครับร้านนี้ น่านั่งทีเดียวชื่อ ชิลายูรินะครับผมร้านชิลายูริครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอีกหนึ่งร้านครับ ตรงแยกก็อดซิลล่านะครับเดินเลยเข้ามา ข้ามแยกไปก็ตรงนั้นเป็น อ่า เจนี่สกู๊ปนะครับ เป็น homemade ไอศครีมครับ แล้วก็ตรงข้ามเจนี่สกู๊ปเป็น เบต้าเฮาส์นะครับเป็น Drinks Food Bar นะครับผม นี่ครับเป็นประมาณร้าน เบต้าเฮาส์นะครับ อันนี้เป็นเมนูของหวานน่าทานทีเดียวครับ มะม่วงธัญพืชนะครับ เมียนเมียนปิง มะม่วงทุเรียนสวรส นะครับ อันนี้เป็นมังกร มะม่วงปั่นแก้วมังกรว่าน่าทานมากครับ หน้าร้อนทานของหวานแบบนี้น่าจะเข้ากันนะครับแล้วก็เมนูอาหารก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ข้าวผัดสับปะรดนะครับผัดไทยกุ้งครับร้านชื่อ Beta House นะครับผมอยู่ตรงแยกก็อดซิลล่าครับ เลยมาก็จะเป็น ครัวคุณพีมนะครับผมที่เห็นชัดๆตรงนี้ เป็นร้านอาหาร เหมือนกันนะครับ เป็นประเภทอาหารจานเดียวนะครับผม ตรงข้ามนี่มีร้านก๋วยเตี๋ยว โห้งเตี๋ยวหม้อไฟนะครับน่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอ๋อเป็นเป็นทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะครับผม เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวครับร้านใหญ่ทีเดียวครับ ไกด์ล้านนานะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่นิมมานฯ ซอย ห้าครับพามารีวิวว่าในซอยนี้มีอะไรน่าเดินน่าเที่ยวน่าแวะชิมกันบ้างครับ แล้วก็ถัดจากร้านครัวคุณพีมนี่นะครับผมเป็นร้าน กาแฟนะครับชื่อว่าร้านไลท์บาริสต้านะครับผม เป็นร้านกาแฟร้านขนมเค้กนะครับแล้วก็ มีหนังสือให้อ่านเยอะมากนะครับร้านนี้ตรงมุมนั้นนะครับผมซูมให้ดูมุมนั้นเป็นมุมที่สั่งกาแฟแล้วเราสามารถเข้าไปนั่งอ่านหนังสือนะครับเขามีนิตยสารมีหนังสือให้อ่านเยอะเลยครับ หรือว่าจะนั่งชิลด้านนอกนี่ก็ได้ครับร้านนี้ ร่มรื่นครับนั่งสบายครับ ไลท์บาริสต้าครับผมที่นิมมานฯ ซอย ห้าครับ ตรงข้ามนี่เป็นดีฟายนะครับผม ร้านไลฟ์บาริสต้านะครับผมก็จะเป็นโรงแรมครับชื่อเชียงใหม่ชัยโยนะครับผม อยู่ในนิมมานฯ ซอย ห้าครับอันนี้เป็น ที่พักแห่งที่สามนะครับในซอยห้านี้นะครับ แล้วก็ ตรงข้ามกับเชียงใหม่ชัยโยนะครับจะเป็นคาเฟ่ อ่า อ่านว่าอะไรเอ่ย ครับผมตรงนี้ก็เป็นไคนิโต้นะครับผมอยู่ในซอยห้าครับเป็น homemade restaurant นะครับผมเป็นร้านอาหารร้านกาแฟนะครับผมเห็นป้ายแก้วกาแฟตรงนั้นด้วย ร้านน่านั่งทีเดียวครับ นี่ครับเป็นตัวร้านนะครับ อยู่ในนิมมานฯ ซอย ห้าครับ ผมยังไม่เคยมาเลยตรงนี้ ครับถัดจากไคนิโต้มานะครับก็จะเป็นร้านเป็นบาร์ครับเป็นร้านบลาบลาบาร์นะครับผม นี่ครับ ก็ถัดจากบลาบลาบลามานะครับผมก็จะเป็นเบอร์เกอร์ coffee นะครับผมชื่อ Echo Cafe ครับโอ้ร้านนี้น่าลองครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องมาลองครับ เบอร์เกอร์น่าจะอร่อย นี่ครับเป็น homemade Echo Cafe นะครับเบอร์เกอร์ coffee ครับ โลโก้สวยทีเดียว ที่ ซอยห้านะครับผมเป็นท้ายซอยนะครับจะมีร้าน ญี่ปุ่นนะครับเป็นร้านราเมนครับผมชื่อร้านฮิเดยะนะครับผมใครมาซอยห้าอยากกินราเมนมาร้านนี้ครับ อยู่ที่ท้ายซอยนิมมานฯ ซอย ห้าครับผม